ประวัติและผลงาน นางสาวเบญจวรรณ จินดาฤทธิ์ นางสาวเบญจวรรณ จินดาฤทธิ์ ตำแหน่งปัจจุบัน ผู้อำนวยการสถานศึกษา สถานที่ทำงาน โรงเรียนหนองคูวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร วุฒิการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนวัดปรกสุธรรมาราม จังหวัดสมุทรสงคราม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนอัมพวันวิทยาลัย จังหวัดสมุทรสงคราม ระดับปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิต กศบ ชีววิทยา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ กรุงเทพมหานคร ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สสม แขนงวิชาหลักสูตรและการสอน วิชาเอกมัธยมศึกษา วิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช นนทบุรี ประกาศนียบัตรบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช นนทบุรี ปัจจุบันกำลังศึกษาต่อหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล จังหวัดนครราชสีมา ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนแวงใหญ่วิทยาคม จังหวัดขอนแก่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า อาจารย์หนึ่งระดับห้า โรงเรียนพิมายวิทยา จังหวัดนครราชสีมา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนชุมพวงศึกษา จังหวัดนครราชสีมา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนพิมายวิทยา จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบัน ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนหนองคูวิทยา จังหวัดศรีสะเกษ รางวัลที่ภาคภูมิใจ ท่านได้รับรางวัลต่างๆมากมาย อาทิเช่น หนึ่ง ได้รับรางวัลครูแกนนำดีเด่น ส่งเสริมมาตรฐานระบบการต้านยาเสพติด คิว เอ ดี รับประทานรางวัลจากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาส สอง ได้รับโล่เกียรติคุณรองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย สบมท สาม ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับประเทศ ผู้พัฒนานวัตกรรม รางวัลผลงานหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และรางวัลเหรียญเงิน ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สี่ สี่ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทอง ระดับชาติ รางวัลทรงคุณค่าโอเบกอวอร์ด รองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ห้า ได้รับรางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ประเภท ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หก ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง ประเภทรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ผลงานการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ็ด ได้รับรางวัลเพชรสามัญ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทรองผู้อำนวยการสถานศึกษา จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน แปด ได้รับรางวัลคนดีศรีย่าโม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามโครงการยกย่องเชิดชูเกียรติบุคลากรในหน่วยงานการศึกษา สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมา และ เก้า ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับประเทศ ผู้พัฒนานวัตกรรม รางวัลผลงานหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประสบการณ์การทำงาน หนึ่ง เป็นคณะทำงานของศูนย์เฉพาะกิจช่วยเหลือครู และบุคลากรทางการศึกษา ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง เป็นคณะทำงานตามคำสั่งของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เรื่องขับเคลื่อนเกี่ยวกับคุณภาพการศึกษา เกี่ยวกับข้อกฎหมายการบริหารการศึกษาของสพฐ สาม เป็นคณะกรรมการประชุมเชิงปฏิบัติการวางแผนดำเนินการวิจัย เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนที่มีบริบทแตกต่างกัน ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สี่ เป็นคณะกรรมการประชุมปฏิบัติการจัดทำเครื่องมือการวิจัย เพื่อเก็บข้อมูลการวิจัยโรงเรียนที่มีบริบทแตกต่างกัน ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ห้า เป็นคณะกรรมการดำเนินงานของสมาคมรองผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย หก เป็นคณะกรรมการสมาคมรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนมัธยมศึกษา จังหวัดนครราชสีมา เจ็ด เป็นวิทยากรพี่เลี้ยง การพัฒนาตามหลักสูตรการพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา หน่วยพัฒนาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปณิธานการทำงาน สร้างศรัทธา พัฒนาทีม นำองค์กรสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน